เอออย่างนั้นกิน
อร่อยด้วย ฮะ
อ้อยไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่คือก้อยมันก็คือเนื้อดิบเลยก็เกาหลีก็มีเนื้อดิบไงเนื้อดิบเขาเรียกว่า
ไม่ใช่
เอาที่มันเป็นเนื้อเย็นๆแล้วมีไข่อันนั้นน่ะเนื้อดิบ
พี่เดี๋ยวพี่กลับมาพี่ใส่เสื้อตัวนี้ให้หน่อยดิ
ฮะ
เดี๋ยวพี่กลับมาพี่ใส่เสื้อตัวนี้ให้หน่อย
ไหน จะบ้าเหรอ เสื้ออะไรอ่ะ
ดิสนีย์
ดิสนีย์ โอ้โห เป็นตุ๊ดเลยทีเนี่ย
เอาก็เต้นท่าตุ๊ดได้เลยก็ใส่เสื้อได้ดิ
นี่ ก้อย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 ดิบก้อยดิบ ก้อยไม่ใช่ก้อยดิบ
อร่อยไหม
อันนี้ก็เรียกก้อยเปรี้ยวก้อยเปรี้ยว
ใส่มะนาว
มันจะมีก้อยเปรี้ยว ก้อยเปรี้ยวก้อยขมไง ต้องกินเฉพาะที่อีสานเท่านั้นนะเพราะว่า เนื้อมัน สดอ่ะ
แล้วไม่มีพยาธิเหรอ
เดี๋ยวก่อน ขอออกกล้องหน่อย เพิ่มยอดไลค์หน่อยครับ ขออนุญาตเพิ่มยอดไลค์หน่อยครับพี่หนุ่มทำไม
ไปโปรแล้วดูเลย
ทำอะไรกัน
สวัสดีค่ะ พี่หนุ่มสวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
ทำอะไรกัน
ยอดไลค์เพิ่มแน่เลย
ที่เป็นมึงออกไหมเออไปตามเพื่อนมาหน่อยนะ พี่หนุ่มไลฟ์เข้าอีกคนหน่อยนี่
ตอนพี่ขึ้นจอยคนนะ
อืม
ได้
มัน
ฮาเลยนะ
พี่ปูเพิ่งมาเหรอ
ธัญญา
ว้าว ขายอะไรอยู่
หลายตัวเลยค่ะบะหมี่มาเฟีย
อ๋อ
มีกาแฟมีวิซีพี่ปูแล้วก็มีเสื้อด้วยนะเสื้อดี
แล้ว เงินเงินเงินที่มีอยู่ยังไม่มากพอเหรอ
<laughs> คนข้างพี่เอาไปหมดแล้ว
พี่เฉียร์ ค่อยกลับมา เดี๋ยวกำลังตามคนให้มาก่อน เอากดตามเพื่อนแล้วพี่ปูมาแล้ว
มันต้องชวนกันมา มาดูพี่ปูเป็ก
ช่วยช่วยทำหากิน
เดี๋ยวกลับไปต้องยืมมือธัญญานะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ฮะ
เอาอีกแล้ว
นี่
อะไรนะ
ได้ก้อยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ
ปูเลี้ยงหลานสนุกไหมคะ
ขา
เลี้ยงหลานสนุกไหมคะ
กระโดด ไม่ค่อยได้เจอเขาหรอกเพราะพี่ไม่ค่อยได้กลับบ้าน
อ๋อพี่ปูทัวร์คอนเสิร์ต
ใช่ เลี้ยง เลี้ยงเป๊กเหนื่อยกว่าเลี้ยงหลาน
น่าจะเหนื่อย
เหมือนเลี้ยงสิงโต
ไป หลุดกรงที่พิษณุโลกมา
พี่อะเหรอ
เออ
แล้วใครจับเข้ากรง
ฮะ
แล้วใครจับเข้ากรง
ไอแอคจับเข้าโรงแรม
เดี๋ยวมาใหม่
สวัสดีค่ะ ใครมาบ้างอะพี่วันเนี้ย ใครมาบ้าง
เฮ้ยฮะ ไอ้นะ
ใครมาบ้างใครมาบ้าง
พูดไปถึงจักเลย
เอาก็คนที่รู้จักสิ
เอ้ายังพูดเรื่องก้อยทุกคนฟังไม่จบเลย
อ่ะพี่พูดเรื่องก้อยต่อ
ก้อยเปรี้ยวก้อยเปรี้ยว เฮ้ยเอาพริกมาหน่อยดิพริก มีใครในนี้เคยกินก้อยเปรี้ยวไหมไหนวะแฟนไหนวะ มองไม่เห็นเลย
รู้ไว
ว้า คนดูน้อยจังไปช่องพี่ดีกว่า
ตลอดเนี่ย
ใครเคยกินก้อยเปรี้ยวบ้าง
เปรี้ยวมะนาวเหรอ
เปรี้ยวมะนาวใช่เปรี้ยวเนี่ยก้อยใส่น้ำส้มเหรอพริกน้ำส้ม
ถามอะไรอย่างไง
อร่อย นี่ นี่
โห เผ็ด
อันนี้เรื่องผักอะไรอ่ะ วาซาบิอีสานอ่ะ ผักชื่ออะไรนะ อีแตบอีตับอีอะไรหาอะไรวะ
บอกแล้วไม่ใช่
วาซาบิอีสานด้วย
นี่นะคะ
อืม
อืม
ผักกาดเขียวนะใบสร้อยผักกาดหิน
อืม กาดหินกาดหิน
ผักกาดหืนหินผักกาดหิน
หิน หอสระอี
ผักกาดหินหินเหรอ
หออี
ผักกาดหิน
หอหอ
เมื่อกี้หันเป็นผักกาด
หออีหิ
ผักกาดหืนผักกาดหิน
นี่ เป็นอย่างนี้
ประกาศหิน
อืม วาซาบิอีสานอ่ะ
มันเผ็ดเหรอ
ฮะ
เผ็ดเหรอ
เหมือนวาซาบิไง
ขึ้นจมูก
อย่างนั้นอ่ะคล้ายๆ อร่อย
เพื่อนน่ารักเปล่าพี่ ใส่แว่นเร็ว
ก็ให้วิทยาใส่ก็โอเค
น่ารักไหม
ดี เออในขออ่านคอมเมนต์หน่อย
กาแฟหวานมันค่ะคุณหนูใส หวานมันแต่ไม่มีน้ำตาลนะคะเราใช้ความหวานจากยาหวานค่ะ อ่านเห็นหรือเปล่า
ฮะ
อ่านเห็นไหม
พอเห็นมัน ให้มันเห็นทั้งหมดทำไงนะ
มันเป็นหน้าจอคู่มันไม่ได้ ได้ปะวะเอ้ยได้ว่ะพี่
ฮะ
มันได้พี่ปัดขวาอย่างเงี้ย ปัดหน้าจอไปทางขวา
ปัดแล้วจะไปทางขวา
ใช่
เอาเว้ยมันถามว่า leave group เหรอ
อ้าว
มันก็มี
หรือไม่ได้วะ
ให้ของขวัญตัวเอง
หรือไม่ได้วะ
เออว่ะ
บอกสั่งบะหมี่แล้วนะคะคุณชุติมาขายอะไรคะมีบะหมี่มาเฟียมีวิซี มีกาแฟค่ะแล้วก็มีเสื้อดิสนีย์นะคะทุกคน
เดี๋ยวจะมี รสชาติ อ่ะ
มีคนสั่งบะหมี่
วันนี้บะหมี่ขายไงคะคุณธัญญา
วันนี้เรามีบะหมี่เป็นลังแล้วก็
มันโชว์เสื้อไว้นั่นน่ะขายบะหมี่
แปดซอง
อิสลามทานได้มี ฮาเร็ม
ค่ะร้าน
รอบอกสิ
ฮาลาล
ค่ะเฮ้ยพี่ บะหมี่8 ซองตอนนี้เหลือ200 บาทเองอะ TikTok ให้คูปอง เสื้อดิสนีย์ของแท้นะคะ 644มีฮาลานค่ะ
ทุกต่อทุก ต่อ ขายเป็นลังเลยดีไหมอ่ะ
เออมีเป็นลังด้วย
แบบว่าคะสามรสไปเลย แจกเพื่อนบ้านด้วย
มีค่ะ
อุดหนุนหน่อยเร็ว
เมื่อกี้พี่
จะแย่อยู่แล้ว
พูดฮาเลมเหรอ
นะ
เมื่อกี้พี่พูดฮาเลมเหรอ
เออมันจะพูดฮาลาลพูดผิด
แล้วพูดว่าอะไร
ฮาเลม บะหมี่จะบอกว่าบะหมี่มีฮาลาล
แหมมันอยู่ในสมองพี่อะดิฮาเลมอ่ะ
เออ
มันคือสิ่งที่ออกมาจากสมอง
มัน ก็ใช่ไง
จิตใต้สำนึก
ปล่อยกันเถอะแก่จะตายห่าอยู่แล้ว
เราไม่ควรปล่อยสมองเราให้มันพูดในสิ่งที่เราคิด
นี่ใส่แว่นแล้วยังมองไม่เห็นอยู่นั่งอะไรเนี่ย เราขยายตัวหนังสือโทรศัพท์เราได้ไหม
ไม่ยาย
โหพี่แค่นี้ก็โตมากแล้วนะตัวหนังสือพี่อะ
เสร็จแล้วนะคะ
ตัวจะเท่าหน้าอยู่แล้วอะตัวหนังสืออะ
เออ เมื่อกี้ TikTok ให้800เหรอกี่ห่อนะ
ไม่ให้200 บาท8 ห่อ
อ๋อ200 บาท8ห่อ
หารสิ
โอ้โหใจดี ขอบคุณนะครับ
หาร
TikTok
แว่นขยายต้องเข้านะ เป็นห่วง
สายตายาวไปตามอายุค่ะคุณเป๊ก
ตามอายุจริงสั่งแล้ว 800ค่ะ800อุ้ยเป็นลังก็800เองอ่ะพี่
เออ
ราคาดีมาก
เออ
ไม่กลับประมาณ250
เอาโลชั่นเข้ามาด้วยนะ เซรั่ม
เฮ้ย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 บะหมี่กำลังวิ่งโลชั่นออกไปก่อนน้อง
ไม่ใช่เอามาคู่กันนี่ไงสีมันได้เนี่ยสีมันได้ คู่กับบะหมี่ กินเบ้า
มีฮาลาลครับมีฮาลาลแต่ว่า
กินเบ้า
มันพิมพ์ยังไม่ทัน พิมพ์มันไม่ทันแต่ว่าเอกสารวิธัญญา ธัญญาต้องไปเอาเอกสารฮาลาลมาโชว์เขาด้วยดิ
พี่ก็เอามาสิพี่ก็เอามา
ไม่เวลาเนี่ยขายบะหมี่เวลาเราจะได้ชัวร์เขารู้ว่าเรามีฮาลาลทุกรสทุกยี่ห้อทุกรสชาติอะ
ที่ไหนแล้ว เห็นไหมสีมันเข้ากันจะตายแล้วพี่อ่ะ เห็นปะอุ้ยต้องหมุนด้านไหนเนี่ยเห็นปะ สีเข้ากันเลยอ่ะ กินบะหมี่มาเฟียรส spicy carbonara แล้วก็ทา Glow White Up ไปด้วยนะคะ
แกงเขียวหวานเหรอ อยากให้ทำแกงเขียวหวานเหรอมาม่ามีนี่
เขาบอกว่าให้
เดี๋ยวมาม่ามันด่าพี่ ฮะ
รีวิวรสชาติหน่อย
อะไรนะไม่ได้ยิน
รีวิวรสชาติหน่อย
อ่ะ
โอ้ยอีหูตึงรีวิวรสชาติหน่อย
รีวิวรสชาติหน่อยค่ะ
อ๋อก็ มัน รีวิวยังไงอ่ะก็บอกอยู่แล้วว่า spicy carbonara
มันก็มีชีสไงแล้วก็มีความเผ็ดอ่อนๆแล้วก็เส้นเหนียวหนุบหนับ
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้พี่กลับไปบ้านแล้ว มาลืนเดี๋ยวทำแล้วไลฟ์ให้ดูเลยดีกว่าว่าใส่อะไรได้บ้าง
เดี๋ยวไม่ใช่ไปไหนอีกล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไปไหนอีกหรือเปล่า
ไป
ไปไหน
แต่ว่ากว่าจะไปนู่นวันที่16 17
ไปไหนอ่ะ
ไป สามจังหวัดภาคใต้
ไปทำอะไรหรอ
ไปเลี้ยง บริจาค ของให้ ทหารแล้วก็ เด็กพิการซ้ำซ้อนเนี่ย
มีคนถามว่าไปรบเหรอ
ฮะ
มีคนถามว่าไปรบเหรอ
48 ชั่วโมง
ไม่ลบสามจังหวัดเขาไม่ลบ บะหมี่มาเฟียโคตรอร่อยอ่ะอยู่ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวไว้มาทำให้กินที่บ้านเลย เขาขายคุยบะหมี่อยู่นี่ก็โชว์เสื้ออยู่นั่นนะโว้
ก็ตอนนี้คนดูเยอะเราจะได้ให้รู้ว่าเรามีเสื้อด้วยนะ
นอนสงขลาด้วย2 คืน
ทำเผ็ดกว่านี้ได้ไหมมีคนถาม
อะไรนะ
ทำเผ็ดกว่านี้ได้ไหม
มีอีกเดือนหน้าจะมีรสชาติบุก2ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยอ้าวโทรศัพท์อยู่นี่ใช่ อ้าวทำไมแว่นพี่ปีสีแดง
แปลว่าอะไรแว่นมีสีแดง
มีเนี่ย
มีนะคะคุณแรมโบ้แต่ว่าหาซื้อยากค่ะซื้อในตะกร้าในช่อง TikTok นี้ได้เลยนะคะ ได้ลอง spicy คาโบได้หรือยังคาโบนาร่าอร่อยนะ
เออ ใครที่ตามอยู่ตอนนี้ช่องพี่ ไปตามช่องพี่ด้วยนะ
แล้วพี่บอกชื่อช่องก็จะรู้ได้ไง
อายเขาว่าใส่แว่นคนอื่นเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยโอ้
แล้วไม่อายที่แก่เหรอ
หอก็มองไม่เห็นเฮียเลย
ไม่อายที่แก่เหรอ
ฮะ
ไม่อายที่แก่แต่อายที่ใส่แว่น เขารู้อายุเขาก็รู้แล้วว่าต้องใส่แว่น
เออแล้วเราจะดีเหรอเรานั่งคุยกันอยู่แบบนี้คุยไปคุยมาคุยไปคุยมาคุยอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ก็พี่ไม่ได้ยินน่ะพี่ไปใส่หูฟังดิพี่ไปใส่หูฟัง
ฮะ
ใส่หูฟัง
มองก็ไม่เห็น
ใส่หูฟัง
เออมีใครอยากให้เล่าเรื่องอะไรให้ฟังไหม
โอ้ย รู้เรื่องไหมเนี่ย
ฮะ
ได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยิน มึงได้ยินไหม
กูอะได้ยินแต่มึงอะไม่ได้ยินกูหูมึงตึง
กูได้ยินมึงได้ยินไหมเนี่ยโอ้ กินใกล้กัน
เออพี่ร้องเพลงก็ได้
อ่ะ ได้ยิน ไปดิไปดิ
เพื่อดิสนีย์นะคะทุกคน
ไปดิ แกจะตายแล้วไปโชว์เสื้อดิสนีย์โอ้
น่ารัก
ให้ลูกใส่นู่นไป
ไม่ได้วัยเราก็ใส่ได้
อยากให้เราเคยร้องเพลงให้ฟัง อยากให้เราเคยร้องเพลงให้ฟังนี่ชื่อเพลงหรือว่าพูดว่าอะไร
สะกดพิมพ์ผิดหรือเปล่า พิมพ์ผิดหรือเปล่า
ไม่ พี่อาจจะเคยอยากให้เขาร้องเพลงให้ฟังก็ได้
เขาบอกว่าให้ PK กันไปเลย PK ทำไงอะทำไม่เป็นอะ
เดี๋ยวกลับไป PK กับพี่หนุ่มด้วย
PK ไม่เป็นเขาทำยังไงพี่หนุ่มสอนสิ
นะ
พี่ให้พี่หนุ่ม
แล้ว PK นี่คือคนใน ช่องที่ follow เรา เข้าไปดูด้วยได้ไหม
อ้าวทำไมดูไม่ได้
เขาจะรู้ไหมว่าเรา PK เขาจะรู้ไหมว่าเรา PK อย่างเงี้ย
กด PK กดตรงไหนอะคะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง กดตรงไหนวะ เรียกบอกพี่หนุ่มรู้เนี่ย
อ๋อพี่เคปักตะกร้าไม่ได้
แต่เห็นว่า PK มันแบบว่าแข่งรางวัลกันนี่ใช่ป่ะ
ใช่ให้กดตรงรวม
เดี๋ยวเราแพ้คนอื่นเขาละอายเขาตายห่าเลยทีนี้
เนี่ยเขารอ
ไลฟ์คนละจออ๋อแล้วกด PK เขาบอกว่าของขวัญจะเยอะถ้ากด PK แข่งกันว่าใครได้เยอะกว่ากัน
เออธัญญาเดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วซื้อไอ้แบบไอ้ช่องใหญ่ๆหน่อยได้ป่ะ
ก็นี่ไงมันต่อเข้าทีวีได้
ไม่เท่มึง มีไม่คนละเนี่ยคนแก่ๆไม่คนละ
สวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้รวมคน50อัพ
ตายแหละ รวมพลวัยรุ่น
โหของพี่เป๊กคนดูเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ของธัญญาสิ
ของธัญญาหรือของเป๊ก
ของธัญญา
เห็นเป๊กบอกว่าธัญญามีคนดูแค่200คน
ตลอด
ตอนนี้ของเขา
เนี่ย
ตลอด
ของกูเป็นหมื่น
เป็นหมื่น
ไม่ได้เรื่อง
กี่โมง
ไอ้เท่มึงบะหมี่มาเฟียเนี่ย
บะหมี่มาเฟียนี่พี่บอกว่า บะหมี่มาเฟียเนี่ยหน่อยเนี่ยภรรยาพี่อ่ะ
ค่ะ
ไปซื้อมากิน เพราะว่ารอพี่เป๊กส่งมาให้ไม่ไหวก็เลยไปซื้อ
แล้วมึงจะรอมึงซื้อบ้าของกูบ้างไม่ได้ไงวะ
ไม่ได้รอไงก็ไปซื้อเลยไง
เออ
ก็ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้รอเลยเพราะว่าซื้อเอง
ให้ลูกกินด้วยเนี่ยรสสไปซี่โค
และอร่อย
รสนี้ลองยังคะพี่
นาร่าเนี่ย
ลูกกิน
เท่ลองรสนี้ยัง
อันนี้คือเด็กกินได้ใช่ไหมฮะ
ได้
อายุเท่าไหร่ล่ะ
คนโต14 โอ้เด็กปริญญาปีนึง
โอ้โห อยากกินทุกวัน
เออแต่คนเล็กยังเล็กมากคนเล็กยัง8 ขวบ แต่แม่ชอบแม่ชอบ
อันนี้ไม่เผ็ดมากค่ะน้อยๆเผ็ดน้อย
อ่า โอเคเดี๋ยวต้องให้คนเล็กลองเพราะว่า ลูกชาย8 ขวบนี่กำลังซ่าเลยอยากแบบอยากกินพริกป่นอยากอะไรอย่างนี้
เออเฮ้ยเนี่ยเออเดี๋ยวกูส่งให้มึง
ๆได้เลย
ไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งไม่ต้อง
มันยังไม่มีขายเลย
อ๋อยังไม่มีขายโอเคเดี๋ยวไปให้ตัวเล็กลอง แต่แม่ชอบมากพ่อก็กิน
ดูดิเนี่ยมีคนต้องทำมาหากินอยู่ในเหี้ย
ใช่ไหม
นั่งไลฟ์วิ่งตูดแหกอยู่เออ
ก็มีคนเอาเงินมีคนมาดูดเงินไปพี่เท่ เพื่อนพี่อ่ะ
อะไรนะจ๊ะ
เพื่อนพี่เพิ่งมาขอตังค่าไฟ
เหรอ
ต้อง ขอตังค่าไฟ
โหตกอับขนาดนี้เลยเหรอขอตังค์เมียเลยเหรอ
เหี้ยมีเมียไม่ทำเหี้ยอะไรมีขอเงินหน่อยดิ
เดี๋ยวเขาพูดแบบนี้ตอนไลฟ์ตลอดเลยเหรอมันพูดไม่เพราะได้เหรอ
ใช่ ก็ไม่รู้อ่ะก็กลัวปิวเหมือนกันอ่ะพี่
ไม่มันเป็นภาษา
ธรรมชาติ
เออแบบว่าภาษาไทยที่เขา เก่าแก่โบราณโบราณเนี่ยมันอะไร
โอเค โอเค เยี่ยม ไปละไปดื่มต่อละ
รอด้วยนะ
แล้วพรุ่งนี้พี่กลับไปกี่โมงอ่ะ กลับไปกี่โมง
พรุ่งนี้กลับ ถึงบ้านประมาณบ่ายโมงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป งานเผาอ่ะ
อืม
เออเดี๋ยว ชอบฟังคุณเท่เท่ร้องเพลงอะไรนะ
พูดร้องเพลงอะไร
ใจดังไฟสูงสวงทะลวง
โกหกหน้าตายโกหกหน้าตาย
เออโกกหน้าตาย
เหมาะมาก
เออไม่ให้ร้องให้ฟัง วิชามารวิชามาร
ฮะ วิชามารด้วย
ไม่พูดอะไร
โอเคนะสองทุ่มครึ่งแล้วเราลาเพื่อนมาชั่วโมงแล้วตอนนี้
เดี๋ยวสิยัง14อยู่เลย30ค่อยไป ตอนนี้คนดู
30ค่อยไป
39,000อยู่
39มึงหลอกกูไม่ได้แล้วกูรู้แล้วตอนเนี้ยขอโทษ 3.9นี่มัน3,900แม่ ต้องเอา 3.09 อุ๊ 30.9อ่ะ
นี่ก็กดกระดิ่งกระดิ่งเรียกเพื่อนดิ
เอ้ยจะไปช่องพี่ดิ
นี่
อันนี้เพื่อนพี่ไม่รู้ไงอันนี้เพื่อนพี่ไม่รู้ไง
พี่ก็ไปกดดิ
ใช่ป่ะ แล้วมันไปกดกระดิ่งบอกช่องเราได้ไหมว่าเราไลฟ์อยู่ช่องนี้อย่างเงี้ย
นี่ไง กดกระดิ่งแล้ว
ใช่หมายถึงว่า
เฮ้ยได้หมวก
ตามหลักแล้วว่า
เอามีคนให้ของขวัญ
ตามหลักแล้วว่าเราไปบอกช่องเราได้ไหมว่าเรากำลังไลฟ์อยู่ช่องนี้อย่างเงี้ย
มันแชร์กับเพื่อนได้ใช่ไหมหมายถึงว่าคนดูสามารถแชร์ไปยังเพื่อนของ
บอกไงอ่ะ เดี๋ยวทำยังไงครับใครรู้บ้างทำได้บ้าง
อ้าวแต่พี่ไลฟ์อยู่พี่ทำได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะเป็นไลฟ์แบบเอ้ยเราไลฟ์อยู่ช่องนี้แล้วเราบอกช่องเราว่ากำลังไลฟ์อยู่ช่องนี้ช่องเรามาดูอ่ะ
หมายถึงพี่เป๊กแชร์ได้เหรอคะทุกคน กดแชร์ไปค่ะพี่กดตรงแชร์
กดแชร์ไปอ่ะ
ให้คนดูช่วยแชร์ ใช่ไหม
เขาเห็น
ตัวพี่เป๊กเองตอนนี้พี่เป๊กแชร์ได้ปะ กดลูกศรแชร์พี่ต้องกดไปที่ลูกศรแชร์แชร์หาเพื่อนได้พี่แชร์หาเพื่อนพี่ได้
พี่
นี่ไง
ไม่รู้จะแชร์ทำไมเพราะว่าพี่จะไปแล้ว
ไม่ก็ลองดูไงเผื่อ ด้านล่างพี่เห็นไหมด้านล่างมันจะมีลูกศรอยู่ตรงกระเป๋าด้านขวามืออ่ะ พี่อะแชร์ได้
อ๋อข้างล่างนี้ใช่ไหม
ใช่เห็นไหมที่มันมีลูกศรตรงกลางอ่ะ
เนี่ยมันก็กดมาว่าแชร์ไปไหนไง มันก็มี ไหนวะ มันก็ ให้แชร์เป็นรายคนอย่างเงี้ยหรอ
แชร์ที่ก็กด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 
ใช่
บ้า
ต้องกดเป็นราย
ไม่กดนี้ไม่ไหว
ว่าเราจะแชร์ไปที่ใครบ้าง
ผมไปนั่งกดนี้ ช่างแม่ง